ไก่ต้มน้ำปลาเมนูง่ายๆที่หลายคนคิดว่าทำยากเลยซื้อเขากินมาตลอดไม่ว่าจะต้มเป็นตัวหรือเป็นชิ้นส่วนเป็นเมนูที่ง่ายแสนง่ายทำกินเองได้สบายๆเลือกชิ้นส่วนได้ตามชอบครับ งบน้อยอร่อยด้วยชวนเพื่อนๆมาทำเมนูนี้ต้มยังไงให้ไก่เปื่อยนุ่มน่ากินพร้อมสูตรน้ำจิ้มรสเด็ด พร้อมแล้วไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับไปครับส่วนผสมของไก่ต้มน้ำปลานะครับก็มีเนื้อไก่ครับจะต้มเป็นตัวก็ได้ครับหรือจะใช้เป็นชิ้นส่วนจะเป็นน่องเป็นสะโพกหรือเป็นปีกเหมือนที่ผมต้มนี้ก็ได้นะครับอันนี้เป็นส่วนปีกกลางนะครับข่าตะไคร้กระเทียม3อย่างนี้บุบให้พอแตกนะครับ น้ำปลาซีอิ๊วขาวน้ำตาลปี๊บซีอิ๊วดำครับส่วนผสมของน้ำจิ้มนะครับมีพริกสดวันนี้ผมใช้ทั้งพริกจินดาและพริกขี้หนูสวนผสมกันนะครับกระเทียมครับรากผักชี น้ำต้มสุกน้ำมะนาวน้ำตาลปี๊บเกลือป่นครับ เมนูไก่ต้มน้ำปลาเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยนะครับตั้งน้ำให้พอร้อนครับยังไม่ต้องเดือดนะครับใส่ไก่เลยครับ ถ้าน้ำเดือดจัดๆแล้วเราใส่ไก่ลงไปนะครับหนังไก่เนี่ยครับจะหลุดร่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเอาแค่พอร้อนพอครับ ทีนี้ก็รอให้น้ำเดือดแล้วก็มีฟองแล้วก็ช้อนฟองครับ พอน้ำเดือดนะครับมีฟองก็ให้เราช้อนฟองทิ้งนะครับที่ผมไม่ใส่เนื้อไก่ลงไปอย่างเดียวก่อนนะครับก็เพื่อที่จะช้อนฟองนี่แหละครับ ไม่ต้องเกะกะเครื่องปรุงไม่ต้องเกะกะข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับเราช้อนฟองให้เสร็จแล้วเราค่อยใส่นะครับ พอเราช้อนฟองเสร็จแล้วก็ใส่ข่าตะไคร้แล้วก็กระเทียมเลยครับ น้ำปลาครับ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลปี๊บครับ ซีอิ๊วดำหวานครับ เราจะต้มจะตุ๋นด้วยไฟอ่อนๆนะครับอ่อนที่สุดเลยครับใช้ไฟอ่อนที่สุดแล้วเราปิดฝานะครับ ตุ๋นไปจนกว่าไก่เราจะเปื่อยนุ่มนะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกรอบนึงครับ ช่วงที่เราต้มเราตุ๋นไก่นะครับเราก็จะมาทำน้ำจิ้มรอเลยนะครับวันนี้ผมจะใช้วิธีปั่นนะครับวิธีง่ายๆครับ ถ้าไม่สะดวกปั่นก็ใช้วิธีตำได้ครับก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดธรรมดาครับ พริกกระเทียมรากผักชีครับ เกลือป่นครับวันนี้ผมไม่ใช้น้ำปลานะครับเพราะว่าไก่เรามีต้มน้ำปลาแล้วนะครับในส่วนน้ำจิ้มก็จะใช้เป็นเกลือป่นครับ น้ำตาลปี๊บครับ น้ำมะนาวครับ ก็น้ำต้มสุกครับ เสร็จแล้วก็ปั่นเลยครับ ก็จะได้น้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เราต้มเราตุ๋นมาได้ประมาณ30นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ พวกไข่ที่ลอยหน้าเนี่ยครับให้เราช้อนออกนะครับ นี่ครับ สุกนุ่มดีแล้วนะครับ ง่ายๆแค่นี้ครับเมนูนี้ครับไม่มีอะไรยากครับ ต้มทีเดียวแล้วก็ได้เรื่องเลยครับสุกเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟครับ ไก่ต้มน้ำปลาครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับหอมน่าทานมากครับ สูตรง่ายๆทำง่ายๆครับอร่อยไม่ธรรมดาเลยครับได้ทั้งกับข้าวกับแกล้มเลยนะครับสูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ